เบสท์ คำสิงห์เป็นปลื้มเจอ FC เซอร์ไพรส์กลางกอง ชื่นอกชื่นใจกับกำลังใจกองโตที่ได้รับจากแฟนคลับสำหรับดาราสาวเบสท์ คำสิงห์หลังเผชิญดราม่าหนักหนาหลายเรื่องในปีที่ผ่านมา โดยใน IG ส่วนตัวของเบสท์ คำสิงห์โพสต์ภาพขอบคุณชาวด้อม แฟนคลับสิงห์แฟมิลี่ที่ได้ทำการเซอร์ไพรส์เล่นใหญ่จัดเต็มสุดๆนำ food support มากลางกองละครทำเอาสาวเบสประทับใจและยิ้มไม่หยุดที่แฟนคลับนั้นตั้งใจทำให้สาวเบสพร้อมโพสต์แคปชั่นว่าขอบคุณ @เบสคำสิงห์ .family #แม่แม่เบสคำสิงห์ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ food support ต้อนรับปี 2024 เอามาให้หนู 3 กองถ่ายเลย #นางฟ้ากรรมกร #รักคุณเท่าช้าง #one night stand จัดเต็มมาก 4 คันเลย ขอบคุณมากๆค่ะ อยู่กันแบบนี้นานๆนะคะ รักทุกคน